พอยกสี่แล้วยังไงเราเริ่มจะจับจังหวะได้หรือยังไง
ก็กัดฟันยกสี่อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อกะเร่งยกสี่ผ่านนี่ก็ผ่านเลย ครบห้ายกเราก็ยังยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมเออ วันนี้เห็นเดินขึ้นไปรับอาชีพโอ้โหนานเลยอ่ะได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่จากใครบ้างจำได้ไหม
ได้บนล็อกสองแสน
ครับจากใครบ้างจำไม่ได้
อ่ามีมีมี
พวกเซียนมวยเนาะ
ครับ
นะครับ
หนึ่งยานการ
เท่ากับอ๋อหนึ่งจัดการวันนี้เท่ากับรวมทั้งหมดเนี่ยอ่าอาชีพสองแสนค่าเข็มขัดห้าหมื่นไม่รวมค่าตัวโอ้โหนี่เกือบสามแสนเลยแล้วก็เสียหลวงด้วยนี่
ครับ ครับ ครับ
เสียหลวงเท่าไหร่
ประมาณสามหมื่นครับ
สามหมื่นต้องมีสามแสนนะเนี่ย
วันนี้สามแสนประมาณสามแสน
วันนี้พอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับ
อ่าอ่าต้องพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมเพราะว่าต้นๆเรายังดูแบบ
ก็ พัฒนาอีกครับ
อ่าน้ำหนักนี้เป็นไงวันนี้ต่อยร้อยสามห้า
ก็ ปล่อยมาครับ ปล่อยมาป้องกันแชมป์ครับ
อ่า ครับขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่
ฮัลโหล
ครับผมไม่เลยครับ
ไอ้พวกมึงเอาเข็มขัดไปค่าแชมป์ไม่ต้องเอานะ
แต่ผมเกิดมาไม่เคย
อ่ะพ่อพ่อเป็นไงวันนี้
เนี่ยอยู่
วันนี้
อัดฉีดลูกชาย
โอ้ครับผมไม่รู้
โอ้จะชวนมากินข้าวต้มมาดิ
ไม่รู้ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแชมป์ครับ
ที่ไหนอ่ะ
ดูบรรยากาศหลังเกมนะครับทุก
ผมเลยครับ
เคยได้อัดฉีดเยอะขนาดนี้ไหมพ่อ
คน
ไม่ไม่ไม่เคยเลย
ให้มึงกินอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปไหนล่ะ
แล้วความรู้สึกพ่อเป็นไงพอลูกชายได้รับ
เดี๋ยวโอนจะมาเท่าไหร่เดี๋ยวโอนไม่ได้ตรงนี้
นะครับผม
นะ
ไม่รู้ว่าโอ้พูดไม่ออก
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกเลย
โอนมาเข้ามาที่ผมยัง
ไม่เคยเจอเงินขนาดนี้
เออ
พูดไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวเอาเงินคืนมาก็พูดออกนี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะฮะ
ได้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 แป๊บนึง ไปก่อนเลขในล็อกสิ
มีจุดไหนที่ต้องให้ลูกชายปรับปรุงอีกไหมพ่อ
เสียตังค์เปล่า
นี่คือคุณพ่อครับ
ครับ
อ่า
โอเคโอเครู้เรื่องอ่าแป๊บนึง
ต้อง
มีจุดไหนบ้าง
นี่นี่คือฟลุ๊คน้อยนะครับฟลุ๊คน้อย
บอกอย่าบอกกับลูกว่าอะไรจุดไหนที่ต้องกลับไปปรับปรุงครับ
ครับต้องตั้งใจซ้อมแล้วก็
อืม
อย่าเกเรครับ
อืม
ขอ
อืม
ขอโชว์น้ำหนักน้อยไปนี่หน่อยเล็ก
นี่ นี่คือคุณพ่อนะครับผม
อ่ะมาพี่
นี่คือหัวหน้าค่ายนะครับผม
เป็นไงผู้สนับสนุนวันนี้พอใจผลงานไหมครับเจเด็ด
ก็ ก็พอใจแต่มันเล็กจะชกยากหน่อย
อ๋อ
ครับผม ไฟหน้าขอสักสามสองไม่เกินสามสี่
เกมการชกวันนี้นี่เราวางเกมอะไรยังไง
อืม
ก็เป็นล้ออากาศเดินบวกสอง
คือคือคือบอกน้องแล้วว่าเดินบวกศอก
เพราะมันเล็กต่อยลำบากต่อยยาก
อ๋อ
ครับผม ครับก็มั่นใจช่วงไหนเป็นพิเศษไหม
ก็ช่วงตอนเดินในขึ้นยกสี่
ยกสี่นะตอนนั้นตอนนั้นเริ่มเริ่มมั่นใจเลย
ดูเขาหมดดูเขาหมดนะ
อ๋อ ฮะ นั้นก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
นะครับผม ฟลุ๊คน้อยเนี่ยอนาคตยังไงครับพี่วางไว้ยังไง เวทนี้เป็นไงบ้างเวทนี้นี่
ก็ใหญ่ใหญ่ไปหน่อยครับ ใหญ่ไปครับ
อ๋อก็ก็สามารถจะลดลดเวทลงมาได้
ก็สามสองสามสามไม่เกินสามสี่กัน
อืมอืมอืมครับผม
ว่า
อ้าวพี่เดชฝากฝากแฟนมวยติดตาม
ก็ฝากติดตามฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวเลยครับ
ครับผม
ครับ
เอาละครับนี่คือหัวหน้าค่ายเลยนะฮะนี่คือพ่อ
อัดฉีดนี่ประมาณสองแสนนะ
อ๋อนี่ยกสี่คือคืออันนี้คือวางวางเกมมาอยู่แล้วเหมือนกับที่หัวหน้าค่ายบอกเมื่อสักครู่นี้นะ เกมมันไปเข้าทางเราช่วงไหน ยังไง
ยกสี่ครับ
ยกสี่เริ่มเข้าทางใช่ไหมจังหวะที่ลุยเข้าไปแทงเข่านะ
ครับ
อ่าครับสามารถ
เขาได้ครับยกสี่
ยกสี่นี่มั่นใจเลยใช่ไหมหมดเอ่อสามยกแรกมันเป็นเป็นยังไง
ที่เขาฝีมือครับก็เลยอยากต่อยไม่ได้
อ๋อก็ตอนนั้นเข้าไปติด นะจังหวะยกสี่เนี่ยเข้าติดแล้วนี่คือตอนนั้นเริ่มมั่นใจแล้ว ยกสี่นี่หลังจากหมดยกสี่เรามั่นใจไหมว่า ว่าว่าว่าชัยชนะมันเริ่มที่จะมาหาเราแล้ว
มั่นใจเพราะว่า ยกสี่เราก็ เข่าได้ครับ
อ่าครับผมยกห้าล่ะ
ห้าก็คุมครับพี่เลี้ยงให้คุมก็ให้เดินแป๊บหนึ่งครับ
อ่าน้ำหนักนี้เป็นไงบ้างน้อง
มันปล่อยมาที่หนึ่งครับ
ปล่อยไหมหนึ่ง ปกติเนี่ยชก
ปกติร้อยสามสามสามสี่
ได้นะ วันนี้ป้องกันแชมป์ด้วย นะครับผมทำสำเร็จนะ พี่เห็นขึ้นไปบนล็อกรับอัดฉีดจากใครบ้างจำได้ไหม
จำได้พี่หนึ่ง
อ่าพี่หนึ่งพี่หนึ่งชัยวัฒน์อ่าพี่หนึ่งชัยวัฒน์นี่เท่าไหร่
พี่หนึ่งชัยวัฒน์หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาทแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพี่เจี๊ยบเจี๊ยบรามอินทราหนึ่งแสนบาทนะนะแล้วก็จากลูกพี่ด้วย จากลูกพี่
เสียหลวง
เสียหลวงด้วยเสียหลวงเนี่ยอัดฉีดเท่าไหร่
น่าจะ
สามหมื่นก่อนก่อนมานี่บอกแล้วใช่ไหมอ่าโอ้โหอัดฉีดนี่น่าจะโอ้รวมค่าตัวน่าจะสามแสนกว่า นะสามแสนกว่า วันนี้เก็บชัยชนะมาฝากใครบ้าง
ก็ฝาก คน
เบื้องหลังทุกคนเลยนะวันนี้คุณพ่อมาเชียร์ด้วยนี่ คุณพ่อมาเชียร์ติดขอบเวทีด้วยปกตินี่จะมีคุณแม่มาด้วยวันนี้คุณแม่มาไหม
แม่ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มา ดูทีวีที่บ้านเนาะดูทีวีบ้านเอาละครับนี่ฮะก็คือ